สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เด้อ วันที่เท่าไหร่วะ ที่ 26 บ่มื้อนี้ เดือนกันยานะพี่น้องเนาะ เมียคือบ่ถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้วะ บ่มีถ่ายคลิป จะถ่ายคลิปหยังพี่น้อง ฝนตกอยู่ตลอดพี่น้อง 3-4 มื้อนี่ สิลงตลาดพี่น้องเอ้ย ไปลงตลาดเนาะ ลงตลาดสวยเนาะ ส่วนดาวเรืองกับลูกลงตลาดแต่เช้าพู้นแหละ ฝนตกอยู่บ่หยุดบ่เซาพี่น้อง 4-5 มื้อคืนหลังนี่เนาะ น้ำท่วมอยู่บ่พี่น้อง คลองน้ำอยู่บ่ โอ้ ท่วมทางเนาะ หน้าเห็นตาก่อนนะพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีเนาะ เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ ดาวเรืองก็คือเจ้าคือบ่ถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้ว่าซะ ถ่ายหยังเนาะ ถ่ายฮ้านก็ได้ รีวิวฮ้านก็ได้ เสื้อผ้าก็ได้ เทื่อมีคนอยากซื้อเพิ่นว่า <laughs> ก็ที่ลงตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ย่างลงตลาดพี่น้อง หนทางก็เปื้อนแน่เนาะ ฝนตกบ่เซาพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อเบิดคืนเลยเด้ บ่ได้แม่นว่าสิตกแต่กลางคืนกลางเว็นนะ ตกเบิดมื้อเบิดคืน แยกพี่น้องเนาะ ทางสิเปื้อนแน่ น้ำก็สิหลายแน่ <laughs> ฝนตกบ่เซา ในคลองน้ำในหมู่บ้านเขาเจ้าก็ดักปลาเนาะ บ่รู้ได้หรือบ่ ปลาหยังไงส่วนหลายไหลมา
ปลานี่
ฮะ เออ ปลาขาวปลาหยังผลเนาะ
เมือปิ้งให้แมว
เออ เออ มีเสยเนาะปลาเนาะทีนี้ ว่านบ่ มื้อซืนบ่ เออ มื้อตกแฮงนะบ่ มีเสยเนาะ อยู่แน่นี่พี่น้อง ในคลองอัน ในหมู่บ้านนี่เด้ จักสิแม่นมาแต่ไสเนาะ คือสิแม่นมาแต่ห้วยนี่ คลองนี่ ฮะ เส้นเป็นอันเส้นถนนใหญ่เลยพี่น้องอะ นี่สิแนมเห็นนะเนาะ สุดทางแดงเนาะ นี่เส้นทางใหญ่นะ เจ้าดักปลาเสยพี่น้อง มีปลาเสยเด้ ก่อนอื่นไก่ก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบใจเนาะ หมู่เพื่อนเนาะ หรือว่าพี่น้อง หรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียง แล้วก็ขอบใจทุกท่านเนาะ ที่มาช่วยเหลือในงานเนาะ พ่อเฒ่า งานเฮ็ดบุญแจกข้าวนำพ่อเฒ่าเนาะ ก็สำเร็จไปด้วยดี ก็บ่มีโอกาสได้มาขอบใจหรือขอบคุณเลยเนาะ แต่ยากเวียกหลายอย่างหลายแนวเนาะ พ่อเฒ่าบ่อยู่นี่แฮงบ่ได้ไปไสพี่น้อง นี่ก็ตักปลาอยู่แหละ แม่เฒ่าลาวก็ย้านเนาะ แม่เฒ่าย้านก็เลยบ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่แต่เฮือน ถนนใหญ่เลยพี่น้อง หม่องนี้ก็สิไคแหน่เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าถม มันทางอัน ทางแดงมันก็สิทางเปื้อนหน่อยหนึ่งเนาะ ก็สิมีมาลัดเลย
สบายดีปะลุง
<laughs> ใหญ่เลยพี่น้อง ปีนี้ เจอเขาเจ้าปิดร้านหลายพี่น้อง ไหม ฝนก็รั่ว มาซื้อซอยเด้อพี่น้องเด้อ ออนไลน์ก็ได้เนาะ ได้ลูกค้ามาแล้ว หยุด ลูกค้ามาพี่น้อง นี่แม่ค้าอันนี้นะ แม่ค้าก็นั่งแต่เล่นเกมบัดนี้ อ้าว นี่เด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกบ่มีลูกค้าได้พี่น้องเอ้ย คันพี่น้องบ่ซื้อออนไลน์นี่ โอ้โห แม่ค้ามาแล้ว <laughs> ลูกค้าหยุดแหละ มาโลด กล้องบ่แตกดอก โอ้ย <laughs> ฮะ
มาใช้ฟิลเตอร์ให้
โอ้ย ลงยูทูบเนาะ มันสิใส่ฟิลเตอร์ได้ <laughs> หยัง นี่แม่ค้า
สบายดีจ้า
สบายดีเกิน
เป็นนายอาย
ฮะ
บ่ได้ออกกล้องโดนรถเป็นนายอายเลย ว่างบ่
ว่างไหม ว่างแฮงเลยพี่น้องเอ้ย
ว่างแฮง
คันพี่น้องบ่มาซื้อซอยแฮงก็เหงานอนเลยพี่น้องเอ้ย
ซื้อซอยแน่
แบบแม่ค้าแบบบังคับรถได้กันเนี่ยเดี๋ยวนี้
แม่ค้าเมื่อยเนาะ
เออ
ซื้อซอยแน่
เด้อพี่น้องเด้อ เครื่องก็ยังหลายอยู่เด้ เครื่องหลังเกียงก็ยังเต็มปึกเลย
ขายบ่ออก
ขายบ่ออกเลย พอได้ขายอยู่พี่น้อง มันแต่มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะ มันก็เลยลูกค้ามาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทางเปื้อนแน่
บ่อยากหลอก
ทางเปื้อนแน่ แล้วก็ฝนตกแน่แหละ เนาะ เอาแหละ ฝนตกเฮาก็อยากนอนบัดนี้
ไปไหน
เออ ก็มีแต่คู่งามเลยพี่น้อง
เฮ้ย แค่พูดไม่ค่อยนะ
บ่ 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 โอ้ย จะเป็นหยังไง จะเป็นหยัง จะเป็นหยัง
บ่ได้ถ่ายโดนแล้วไปเสียอายเลย
เหงาบ่
เหงาเหลือเกิน
เหงาบ่
เหงาเลยลูกค้าบ่มา
เสื้อยืดเสื้อแขนยาวก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ส่งเสื้อนะสิมีหลายกว่านี้เด้อพี่น้อง แต่มันเนาะ ไก่บ่ได้เปิดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันรีวิวทีละโตน่ะ มีหลายลายหลายหน้าอยู่พี่น้อง แต่มันบ่จักสิเปิดได้เนาะพี่น้อง มันบ่ได้จับ มันต้องมีผู้จับผู้หนึ่งเนาะ เป็นไดพี่น้องเอ้ย ข้างในก็ได้ เกิบรองเท้าเนาะ ฝนตก เงียบเหงาแฮงเลยพี่น้องฝนตก จนบ่มี อันนั้นจนบ่มีลูกค้า
สบายดีป่ะลูก
มีหยังคือหัวโล้น บวชนำไผ ฮะ เว้าดัง
ไอ้พ่อเท้า
เออ บวชนำเฒ่าใหญ่เนาะนำพ่อเฒ่าเนาะ ขัดมันก็ยังมีเนาะขัดมันก็เป็นขัดมันดอกขัดขี้ฝุ่นแหละพี่น้อง ขี้ฝุ่นเต็มเลยบ่ได้เสร็จพี่น้อง เดี๋ยวใส่แบ่งเสร็จก่อนมื้อนี้แบ่ง ปัดฝุ่นเสร็จเด้อลูกเด้อมื้อนี้เด้อเกิดควันมันนี่เด้อ ให้แล้วเด้อมื้อนี้ลูกเด้อ ยินบ่ เออปัดโลดมื้อใดก็ได้ตอนใดก็ได้แต่มื้อนี้ต้องให้แล้วอะขัดมันนี่ก็ขัดมันนี่ดอก ห้ามลืมเด้อ นี่ขัดมันแม่นเบิดแล้วนี่ ในตู้นี่เออแม่นเบิดเลยขัดมัน
เลย
เอาเสร็จก็ได้เลยเอาผ้าหน่อยเสร็จนะ ผ้าแห้งแล้วเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ย ลีรอลี ฝุ่นโอ้ ได้โละทิ่มแล้วพี่น้อง สิคายโละแล้วล่ะขนาดนี้ เครื่องข้างในเนาะ ฝุ่นหลายจักมาใส่พี่น้องกระดอกกระเดีย เด็ก สิได้คายเล่แล้วนี่
เด้อเลยเด้อ โลละ10 20 บาท
สิได้เล่ลีให้ข้างในนี่ครับว่ามันขี้ฝุ่น เกาะ
ข้อยอยากเล่อยู่แต่ว่าเอาไว้ขายบ่ได้
เล่แล้ว
เล่เนาะปีนี้เนาะ
เล่แล้ว
ใส่แล้วหายอยู่ตัว35,000
35,000ก็50 บาทเลย
มีอยู่หลักร้อยตัว
ตัวละ35,000พี่น้องตัวข้างใน ตกตัว50 บาท
บ่คันไผอยากซื้อแบบเอาไปแจกเขาเจ้านะแบบว่า ไปเฮ็ดแบบเฮ็ดหยังก็เขาฮ้อง แถวบ้านนอกหั้นนะไปแจกเอาบุญเนี่ยเด้ มีได้เขาเจ้ามาซื้อ
นี่ ประมาณ
แต่โดนน่ะเนาะ
อยากเล่อยู่พี่น้อง ขายก็โต200-300 บาทนี่แหละตอนขายทำอิฐเนาะ สิมาขายเล่อันนี้ ขายขาดทุนพี่น้อง จะมาขายขาดทุนเนาะ ผู้ใดอยากเหมาเนาะถามได้เด้อ ก็สิมีหลายราคาอยู่เนาะ บ่แม่นราคาเดียวเด้อพี่น้องนี่มันก็สิมีหลายราคาอยู่เนาะ เสื้อออกงานก็มีเด้อพี่น้องเด้อมีคุเป็นเสื้อสุภาพเนาะ เป็นเสื้อไว้งานแต่งงานดองเนาะ ร้านค้าในตลาดก็สิอันนั้นหลายปิดหลายอยู่ เพราะว่า ฝนก็ตก
จะซื้อเสียมัน
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้สิขอลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ กราบขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดี ความมั่งคั่งความร่ำรวย บ๊ายบายพี่น้อง
โมโม่ขนมโมโม่